Thailian Forklift สวัสดีครับ หากบริษัทของคุณเป็นบริษัทที่ต้องทำระบบเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมตามนโยบายของอุตสาหกรรม สินค้าของคุณมีทั้งน้ำหนักหลากหลายและขนาดที่ต่างกันออกไป คุณคงต้องมองหารถยกไฟฟ้าที่มีประสิทธิภาพสูงในการรับปัญหาเหล่านี้ วันนี้เราขอเสนอ รถไฟฟ้าที่ถูกออกแบบมาใช้งานได้หลากหลายพื้นที่กับสินค้าทุกรูปแบบ พร้อมพละกำลังมหาศาลที่ทันสมัยและดูแลง่ายสุดๆ HELI G Series Lithium Battery Power Counterbalance Forklift Truck รุ่น ซี พี ดี ยี่สิบห้า ที่มีความสามารถในการรับน้ำหนักสินค้าสูงสุด สองพันห้าร้อย กิโลกรัม กับ load center ห้าร้อย มิลลิเมตร พร้อมความสูงที่ยกได้สูงสุด สามพัน มิลลิเมตร โดยติดตั้งอุปกรณ์ตามมาตรฐานของผู้ผลิต หรือสามารถติดตั้งอุปกรณ์เสริมต่างๆ ที่ลูกค้าต้องการได้ตามความเหมาะสมของหน้างาน แต่เดี๋ยวก่อน ผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้มีการนำเทคโนโลยีใหม่ๆมาติดตั้งเพิ่ม เพื่อประสิทธิภาพในการทำงานมีอะไรบ้าง ทัศนวิสัยที่ดีเยี่ยมมากขึ้น ปรับโครงสร้างให้มีความกระทัดรัดกับเสา เพื่อเพิ่มมุมมองให้แก่ผู้ขับขี่ถึง หกเปอร์เซ็นต์ ปรับขนาดพวงมาลัยให้มีเส้นผ่าศูนย์กลางเพียง สามร้อย มิลลิเมตร พร้อมการติดตั้งเครื่องมือตรวจวัดพิเศษ เพื่อช่วยเพิ่มมุมมองด้านหน้าให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น หลังคาคุณภาพที่ออกแบบมาปกปิดผู้ขับขี่ พร้อมตะแกรงที่ออกแบบมาสำหรับมุมมอง ในการตักวางสินค้าบนที่สูงให้ชัดเจนมากขึ้น เสถียรภาพที่ดีขึ้นและความปลอดภัยที่มากขึ้น เพลาขับใหม่ที่ออกแบบมาให้ด้านข้างของรถยกมีความกระทัดรัดมากขึ้น และการทรงตัวแนวยาวของตัวรถเพิ่มขึ้น สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ติดตั้งเพลาหลังสูงเพื่อเพิ่มการทรงตัวแนวขวางเพิ่มขึ้น สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพิ่มพื้นที่ความสูงของหลังคา โดยมีระยะห่างจากศีรษะของผู้ขับขี่เพิ่มขึ้น ห้าสิบ มิลลิเมตร ปรับลดความสูงของเบาะเพื่อลดการกระแทกระหว่างศีรษะกับหลังคาเมื่อมีการใช้งาน เพิ่มพื้นที่ของผู้ขับขี่ให้กว้างขึ้น วางเท้าได้สบายขึ้น ปรับตำแหน่งการวางอุปกรณ์ควบคุมต่างๆ ให้สะดวกแก่ผู้ขับขี่มากขึ้น สามารถปรับความเร็วที่มีหลายระดับให้เหมาะสมกับสภาพการทำงาน และสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกัน ติดตั้งการตั้งค่ามาตรฐานระบบไฟเตือน และระบบเบรกอัตโนมัติ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ มีการชะลอตัวอัตโนมัติ ในขณะที่มีการใช้งานพวงมาลัย เพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ แผ่นครอบด้านข้างและด้านบนของห้องแบตเตอรี่ ที่สามารถถอดประกอบได้อย่างง่ายดาย ประสิทธิภาพสูงและประหยัดพลังงาน พัฒนาประสิทธิภาพการยกเพิ่มขึ้น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ พัฒนาประสิทธิภาพการขึ้นทางชัน ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และการขับเคลื่อนเพิ่มขึ้นอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ รัศมีวงเลี้ยวสูงสุดความยาว สองพันยี่สิบ มิลลิเมตร เมื่อมีการเคลื่อนที่ประหยัดพลังงานได้ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ติดตั้งไฟสัญญาณ แอล อี ดี ช่วยประหยัดพลังงานได้มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แบตเตอรี่เพิ่มประสิทธิภาพในการใช้งานเพิ่มขึ้นอีก สามสิบ นาที ใช้งานง่ายและลดเสียงรบกวน เพิ่มความสะดวกสบายในการใช้ชุดพวงมาลัยที่สามารถปรับได้ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร พร้อมเพิ่มพื้นที่วางเท้าของผู้ขับขี่ให้กว้างขึ้น ติดตั้งชุดแตรไว้ด้านหลังของผู้ขับขี่ เมื่อทำการถอยหลัง สามารถใช้ได้อย่างคล่องตัว เพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่แก่เพื่อนร่วมงาน ติดตั้งสัญญาณเตือนให้กับเสา ชุดเพลา และเพิ่มขนาดปุ่มควบคุมวาล์วด้านหลัง เพื่อเพิ่มการทำงานให้มีประสิทธิภาพ ติดตั้งเบรกมือที่มีประสิทธิภาพและคงทน ชุดด้ามจับอุปกรณ์ให้มีขนาดใหญ่ขึ้น เพื่อการใช้งานที่สะดวกสบาย ผู้ขับขี่ได้รับเสียงจากแตรลดลง หนึ่ง เดซิเบล ทำไมต้องลิเธียมไอออนแบตเตอรี่ดีอย่างไร ไม่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ปราศจากการปล่อยมลพิษ ไม่มีเสียงรบกวนการทำงาน ไม่มีส่วนผสมของโลหะหนัก ไม่ต้องทำการบำรุงรักษาให้มากความ ไม่ต้องเติมน้ำกลั่น เป็นระบบปิดมีการป้องกันฝุ่นได้เป็นอย่างดี ประหยัดพลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ อัตราการแปลงพลังงานสูงถึง เก้าสิบเจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อพลังงานเต็มใช้งานได้ หกถึงแปด ชั่วโมงต่อเนื่อง และที่สำคัญ ชาร์จพลังงานให้เต็มกลับคืนใช้เวลาเพียง หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเท่านั้น เป็นระบบการชาร์จที่รวดเร็ว แต่อุณหภูมิการชาร์จไม่สูง ทำให้คุณประหยัดเวลาตรงนี้ไปเลย และคุณจะชาร์จเวลาใดก็ได้ เช่น ตอนเที่ยงผู้ขับขี่พักทานข้าว หนึ่ง ชั่วโมง คุณสามารถนำแบตเตอรี่ไปชาร์จในช่วงเวลานี้ได้ตามต้องการ ซึ่งสามารถทำได้เฉพาะลิเธียมไอออนแบตเตอรี่เท่านั้น อายุการใช้งานยาวนาน มีรอบการชาร์จสูงถึง สี่พัน รอบ การันตีที่ ห้า ปี หรือ หนึ่งหมื่น ชั่วโมงการทำงานในการดูแลให้ สามารถทำงานในห้องเย็นที่อุณหภูมิต่ำถึงติดลบ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ออกแบบและพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง ให้มีความปลอดภัยในการใช้งานและการชาร์จ โดยรถยกไฟฟ้าทุกคันของเฮลิ ลูกค้าสามารถติดตั้งได้ทั้งแบตเตอรี่ตะกั่วหรือลิเธียมไอออนแบตเตอรี่ก็ได้ มีอะไหล่และคลังสินค้าสต็อกไว้ในการเปลี่ยนถ่ายอุปกรณ์ในประเทศไทย โดยตั้งที่จังหวัดสมุทรปราการ ในนามบริษัทเฮลิเซาท์อีสต์เอเชีย พร้อมผู้เชี่ยวชาญประสบการณ์มากกว่า ยี่สิบ ปีจากจีน จึงมั่นใจได้ว่าครอบคลุมงานบริการหลังการขายอย่างแน่นอน โดยแบรนด์เฮลิที่ติดตั้งลิเธียมไอออนแบตเตอรี่ได้ออกแบบมาทั้งหมด สาม โครงสร้าง เพื่อให้ครอบคลุมกับการใช้งานทุกพื้นที่ของอุตสาหกรรม ไม่ว่าจะเป็นแบบนั่งขับทั่วไป G Series Lithium Battery Power Counterbalance Forklift Truck แบบนั่งขับ สาม ล้อ G Series Three Wheel เอ ซี Electric Forklift Truck แบบนั่งข้าง จี ทู Series เอ ซี Electric Reach Truck Sit Down Type
เฮริ จี ซี ดี Lithium Battery Power Counterbalance Forklift Truck รุ่น ซี พี ดี สองห้า ผลิตโดยบริษัท เฮริ แมนูแฟคเจอริ่ง จำกัด
โดยเราเป็นตัวแทนจำหน่ายและบริการในประเทศไทย เรามีศูนย์บริการลูกค้ากระจายอยู่ทั่วประเทศ สิบสอง สาขา ครอบคลุมทั่วประเทศ มีพนักงานและช่างผู้เชี่ยวชาญมากกว่า สี่ร้อยห้าสิบ คน รถบริการงานเซอร์วิสที่พร้อมให้บริการลูกค้ามากกว่า แปดสิบเก้า คัน พร้อมทั้งบริการหลังการขาย เรายังมีบริการงานฝึกอบรม โดยวิทยากรจากศูนย์ฝึกอบรมกลุ่มบริษัทไทยเหรียญที่ได้รับการรับรองจากสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงาน สนใจสินค้าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมของผลิตภัณฑ์ หรืออยากสัมผัสกับผลิตภัณฑ์ของจริง สามารถติดต่อเราได้ที่ บริษัทไทยเหรียญฟอร์คลิฟต์จำกัด โทร ศูนย์ สอง เจ็ด สี่ เจ็ด สาม เก้า เก้า เก้า